ไป
ทาระวังตัวนะเพื่อน
ทารา
พระองค์เบาไม้เบามือไปหน่อย
เอาแล้วครับช่วงนี้การประลองระหว่างเจ้าทารา
เต็มที่นะลูก
กับ องค์ฟันเล่นจะประลองขึ้น เฮ้ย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  พระเอกบ้าอะไรลำอย่างนี้
เต็มที่ไปแล้วลูก
ไป ดูทางสวยเหลือเกิน เหตุการณ์จะไปไปยังไง ติดตามชมในท้องเรื่องมาดามดันคนละเรื่อง
โอ้ เฮ้ย
ใช่
ทารา
โอ้โห ต้องแพ้อย่างนั้นเหรอ
สุดยอดดี
เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วเนี่ยมึงต้องโดนแล้วเฮ้ยไอ้ชั่วนี่ดิ
ชั่ว เฮ้ย
มึงก็ตายห่าเลยฮะ
พระองค์
ยังไงซะแล้ว
ไอ้ยอดรับ
อะไร
มึงนี่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรพี่ค่ะ
เมียกูหายไปไหนเนี่ย
เอ้าตาบอดไม่ใช่เหรอ
บอดตามบอดอยู่เฮ้ย
เอาไปไหนอะ
หลงหลังเตียงหรือเปล่า
โอ้ย
มันอะไร
โอ้
มันอะไร
องค์หญิง องค์หญิงนี่วิ่งแปลกจัง
โอ้โห
นี่
ไปได้กลับไม่ได้ซะแล้ว
อย่าอย่าแกล้งมันเออมานี่มานี่
แหม
วิ่งเหมือนย่ำโคลนเลย
มานี่มานี่
หญิงไปแล้วจะหลวดเลย
องค์หญิงไวมันเรือบืออีก อะไรวะเรือ
มันเริ่มเบื่อ
เอามาข้างบนมาข้างบนเออ ไปไปวิ่งทำไม
ไม่ปรุงไม่ไม่จับให้ดีแล้วไม่ใช่ค่ะ
จับไม่ทัน
ใครตบกูเนี่ย ใครตบกูใครตบกู
ยังกูอีก
กูกูใครวะ มึงใครเนี่ยไอ้อารัก
ขอบคุณมากครับ
มึง มึงตบหน้ากูทำไมเนี่ยฮะมึงตบหน้ากูทำไมไม่ได้นี่มึงตบหน้ากูทำไม
อะไร กระพงแพ้ไง
เอ้า กูแพ้มึงตบหน้ากูทำไมเล่า
เอ้ากระพงบอกว่าไงอะถ้าเกิดทหารคนใดแพ้โดนตบหน้า
เอาจริงอ่ะ
ถูกไหมใครต่อใครแพ้ก็โดนตบหน้าหม่อมฉันแพ้โดนตบหน้าเลยนี่ไอ้ทารามาชนะพระองค์หม่อมฉันรู้มันไม่กล้าตบพระองค์แน่หม่อมฉันเลยตบแทน
ใช่ กูจะแพ้มึงก็ตบหน้ากูไม่ได้กูเป็นเจ้านี่ นี่ ฝีมือทารามันเก่งมากเลย รู้ทาแล้วกูจะฟู่ไม่ได้เอางี้ กูจ้างมึงพันหนึ่งนะ
ฮะ
กูจ้างมึงพันหนึ่ง
ทำอะไร
ให้มึงไปบอกไอ้ทาราว่ากูจ้างมันล้มมวยถ้ามันแพ้กูกูจะให้มันพันหนึ่ง
จ้างบอกฉันพันหนึ่งไปบอกกับทาราถ้าเกิดทาราแพ้พระองค์จะให้ตังทาราพันหนึ่ง
ใช่ ใช่
ได้
แล้วอย่างอย่างนี้ อย่ามีพิรุษนะ ฉันไม่อยากให้ใครรู้อ่ะ
ไปไปไม่มีไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ย เจ้าก็บอกว่าคราวนี้เขาจะให้มึงไปสู้ใหม่ถ้าเกิดมึงแพ้เขาคราวนี้นะเดี๋ยวขอให้มึงเลยห้าร้อย
ให้ห้าร้อยเลยเหรอ
เอาเปล่า หาไม่ได้ง่ายๆนะห้าร้อย
ตกลงเพื่อน
ตกลงนะแหมใจมึงมันหลอกจริง
เฮ้ยยังไงยังไง
มันบอกว่าสองพันได้ไหม
สองพันมันมากเกินไป
มันเป็นคนจนไงมันก็ต้องเห็นแก่เงินหน่อย
เฮ้ยพันเดียวก็พอแล้วเนี่ย
ฮะ
พันเดียวก็พอแล้ว
สองพัน
นี่จะทุ่มสุดตัวแล้วพันเดียว
งั้นบอกก็ยอมแพ้ไปเลยไป
ไม่ยอมนี่ฉันไม่ยอมแพ้หรอกเอาสองพันก็สองพัน ไปบอกมันฉันยอมสองพัน แต่มีพิรุษนะ
เฮ้ยเขาบอกว่าสามร้อยได้ไหม กูก็ต่อแล้วต่ออีก
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่มีปัญหา
ไม่รู้ทำไงดี
สามร้อยก็สามร้อยสิ
กูเกรงใจมึงนะเว้ยเพื่อน
ไป ไม่เป็นไร ไม่เครียด
นะ
ได้ได้เพื่อนไป
เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยของท่านมันบอกว่าสามพันได้ไหม
สามพันมันมากเกินไปสองพันก็พอ
ฮะ
สองพันก็พอ
สามไปเลยให้มันไปเลย
สามพันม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 ันเยอะเกินไปสองพันก็พอ
ก็เสียครั้งเดียวรักษาหน้าเราไว้เนี่ยสามพันเนี่ย
สองพันสองสองสอง
สามสามแล้วก็แพ้มันไปไหม
ไม่ยอมดิฉันไม่ยอม สามพันก็สามพันตัดใจให้เลยขอบใจมาก
เออ เขาบอกว่าเจ้าเจ้ากันไปได้ไหมล่ะ เขาก็ไม่ค่อยได้รางวัลเลยวันนี้เขาบอก
เออเจ้า
เออ
แล้วได้เป็นอะไรหรือเปล่า
มาเดี๋ยวเขาบอกว่าให้มึงเป็นแม่ทัพ
อ๋อ
แม่ทัพใหญ่โต
เอาแบบนี้ไม่มีปัญหาเลย
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรไปตกลงเพื่อน เป็นไร
ยังไงยังไงยังไง
มันตกลง
เข้าใจมาก
พระเจ้าค่ะแต่ว่าถ้าเกิดมันแพ้แล้วเนี่ยอย่าไปตบมันนะ
ฉันรู้นะเอานะ
ประกาศเชียร์เขา ตอนนี้เป็นการแก้มือระหว่างทารากับองค์ฟ้านาเล่
ถูกต้อง
สู้เขาจะหนุ่มทารา
ระวังตัวนะเพื่อนนะ
เอมาดู
นี่สายไม่ใช่คนเอกลิเก
ทับทอง
ไอ้นี่ดูซะเคยตัว
อ๋อ
อ้าว
ทารา
แหม
เก่งมาก
เอาเฮ้ยทำอะไร
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยหยุดเฮ้ย หยุดหยุดเอาเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงตกขี่เลยเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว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 ก็เดี๋ยวเออพระองค์ท่านเมียอยู่หรือเปล่า
กูคว้าไว้แล้ว
ไอ้นี่ตกตกทยอยเป็นขนมเปียกปูนเลย
นั่งเฉยๆแม่โอ้ยจะวิ่งอย่างเดียววันวันไม่ต้องทำอะไรมัวจับมันเนี่ย
ไอ้ยอรักไปไหนวะเนี่ย
ไม่ได้ ตบได้ทำไมวะ
พระองค์ท่าน
ไม่ต้องวิ่งแล้ว
เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ค่ะ
เออ ฉันยังไหวยังไหวอยู่
ไปไหนวะเนี่ย
เอ๊ะตามจับไอ้คนร้ายไหมช่วยหน่อย
เฮ้ย
เอาเลยครับ
ไอ้คนร้ายอยู่ไหน
หลอดเจ้ามาแล้วอยู่ไม่ได้แล้วหลีกทางหน่อยขอทางไปแล้ว
เฮ้ย
เอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วมึงถือรองเท้ามาทำไมเนี่ย ไม่ใส่ด้วย
ใครตบกูวะ
ครับ
เฮ้ยไอ้ไอ้
ไปไหนวะเนี่ยมึงไปเล่นกล้อง
ไอ้ใครตบกูไอ้ ใครตบกู
กู
เฮ้ย กูอะใครอะเฮ้ยไอ้ขึ้นมาก่อนดิ
แหนนี่เข้าใจไปด้วยนะ
เขาเรียก
มีที่ไปด้วย
เขาเรียก ครับ
ไอ้ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เหรอเหรอเหรอ
ที่อื่นไม่ไปซะด้วย
เฮ้ยขึ้นมาก่อนคนดูเขาไม่เกี่ยว
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยกลับมา
เขาเรียกเว้ย
เรียกไปไหนเล่า
คนเยอะดีอุ่นดีชอบ
มาเล่นข้างบนนี่
ไม่ไปเว้ย
เฮ้ยขึ้นมาก่อนที่ขึ้นมา
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ไม่ไป ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
มา ไม่ไป ไม่มาไม่จ่ายค่าตัว
งานกูไป
แต่ค่าตัวไม่ได้
มาเลย
มาง่ายจัง
มาเลย
เร็ว
โทษครับ
เดินลงหลบกล้องเขาหน่อยเลย
โอ้แล้วจะอร่อยไหมเนี่ยเขาเกลียบแตกหมดเนี่ย โทษครับ
เดินระวังแม่แม่เขาด้วย
เออรู้อยู่
ไอ้นี่พูดเหมือนอยากกินข้าวเกรียบ
เออ
ขอโทษครับ
ปวดไปแถวนั้นละมึงอะ
เดินดีๆเดิน ขอโทษครับ
เดินดีๆเดินดีๆระวังเนาะ
ขอโทษครับ
มึงจะมึงจะเล่นกล้องทำไมอะ
ไม่ทำบัตรประชาชนไง ยืนตรง มาดิ
พูดอะไรเกรงใจกูด้วยกูออกทีวีนะ
มึงนี่เหมือนเนาะ แน่ ไปอยู่ในกล้องเลยไหมล่ะ
ไอ้นี่เล่นกล้องชอบ
ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษอุ้ยแม่ขอโทษ
เอ้า
ไม่เป็นไร
ไปเหยียบมือเขาให้แล้ว
เปล่ากูตด
อะ
และหน้าหนาวด้วย
ทนไม่ไหว
มารยาทมึงเนาะ
หาไม่ยาก
เฮ้ย
ขึ้นมาก่อนให้ไปช่วยมันสิ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
เก่ง
ได้ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาหายหัวไปไหนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับแค่มีจิตใจศรัทธาครับ เฮ้ย
เฮ้ย มึงตบหน้ากูทำไม มึงตบหน้ากูทำไมเนี่ย
ไม่ได้กระโปรงจะไปตบหน้าฮารามปะนะตกลงลงมันไว้อะเอา
มึงจะบ้าไงเราตบที่ไหนแล้วกูจะไปประคองมันเฉย
ฮะ
กูจะไปประคองมันเฉย
แต่กระบอกฉันไปตบหน้าพระองค์เอง
เออมันก็ผิดดิ
ของฉันไปเต็มเต็ม
มึงจะเอาไง
ได้งั้นเราเจ้ากัน
เออตกลง
ไม่มีอะไรต่อกันแล้วนะ
ได้